กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูทั้งสามตัวสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟาง
สวัสดี สวัสดี ฉันเป็นพี่คนโต สร้างบ้านจากฟาง ชอบเสียงเพลง งั้นเป่าขลุ่ยดีกว่า สวัสดี สวัสดี ฉันเป็นลูกหมูตัวที่สอง สร้างบ้านจากไม้ ชอบเสียงเพลง เล่นไวโอลินดีกว่า สวัสดี ฉันเป็นน้องตัวเล็ก สร้างบ้านจากอิฐ บ้านน่าจะแข็งแรง ชอบเสียงเพลง และสร้างต่อดีกว่า
พี่หมูทั้งสองตัวก็ไปหาบ้านลูกหมูตัวที่สามที่สร้างบ้านยังไม่ได้เสร็จ
ทำไมลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านช้าจังอ่ะ แบบนี้แหละ คงต้องมันให้เสียงเพลงดีกว่า แบบนี้ไม่เอาหรอก ถ้าลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านเสร็จแล้วของมัน แต่ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านยังไม่ได้เสร็จ เดี๋ยวหมาป่ามันก็มานะ
พี่หมูทั้งสองตัวเล่นอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นก็มีหมาป่าเข้ามา
แบบนี้ทำอะไรกันน่ะ แบบนี้ใช่ไหม เตะเลย ไม่ต้องเอาหรอก
ยิงด้วยปืน พี่หมูทั้งสองตัวตกใจเมื่อเห็นหมาป่าจึงตัวสั่นจึงรีบวิ่งเข้าหาบ้านทันที เมื่อลูกหมูตัวที่หนึ่งหลบเข้าบ้านฟาง
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าหมูน้อย
ฉันไม่ได้เปิดประตูให้แกหรอกนะ
เปิดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่เปิด แกจะพังบ้านเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
พอพูดจบเจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วเป่าบ้านฟาง บ้านก็ปลิวหายไป ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงรีบหลบเข้าบ้านลูกหมูตัวที่สองทันที
ไม่ไหว บ้านหลังนี้แข็งแรงเหลือเกิน ข้าคงจะทำลายมาไม่ได้
พอมาถึงบ้านลูกหมูตัวที่สอง เจ้าหมาป่าก็หลอกว่ามันไปที่อื่นแล้ว ไม่อยู่แล้ว เพื่อให้ลูกหมูออกมา แต่ลูกหมูไม่ออกมา มันจึงปลอมตัวเป็นลูกแกะไปหลอกลูกหมู นั่นใครอ่ะ
ผมเป็นลูกแกะตัวเล็กๆ เข้ามาหน่อยเถอะได้ไหมครับ
คิดว่ายังเชื่อเหรอว่าแกเป็นลูกแกะจริงๆ เรารู้นะว่าแกเป็นหมาป่า
ฉันว่าใช่ไหม ได้ข้าจะเป่าบ้านพังไปเลยนะ
พอพูดจบเจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด บ้านของลูกหมูตัวที่สองก็ปลิวหายไปในทันที ลูกหมูตัวที่สองจึงรีบวิ่งไปหาบ้านของลูกหมูตัวที่สามทันใดนั้นหมาป่าก็ชนต้นแอปเปิลหล่นใส่หัว แอปเปิลเน่าใส่หัวหมาป่าเต็มหน้าเลย ลูกหมูทั้งสองตัวจึงรีบวิ่งไปหาบ้านของลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ ลูกหมูทั้งสองตัวเลยกลัวตัวสั่นจึงหลบเข้าไปใต้เตียง
ไม่ต้องกลัวหรอกบ้านหลังนี้แข็งแรงด้วย ถ้าหมาป่ายังไม่มา เราเล่นเปียโนดีกว่า นั่นใครอ่ะ
ข้าเป็นคนแก่เล่ร่อนมาขายแปรงแถวนี้
งั้นขอดูหน่อยสิ
เธอไว้ ออกมาดีนะ ถ้าไม่ออกข้าจะเป่าบ้านพังให้กระจายเลย
พอพูดจบเจ้าหมาป่าก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แต่บ้านของลูกหมูตัวที่สามยังแข็งแรงอยู่ บ้านอิฐก็แข็งแรงมาก จนหมาป่าเหนื่อย และทนไม่ไหวเหมือนกัน เจ้าหมาป่าจึงตัดสินใจจึงปีนเข้าทางปล่องไฟเพื่อที่จะจับลูกหมู เมื่อลูกหมูตัวที่สามเห็นนั้น ก็ต้มไฟให้เดือดนั้นและเทน้ำใส่ลงไป เจ้าหมาป่าก็กระโดดเข้ากองไฟ เจ้าหมาป่าได้โดนน้ำร้อนลวก จึงวิ่งไปในป่า และไม่กลับมาอีกเลย ลูกหมูทั้งสามตัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป